จะบอกว่าทางโหดมากครับโค้ง เป็นร้อยๆโค้งเลยนะฮะ ดูฮะโค้งแต่ละโค้งกว่าจะพิชิตมาได้ โอ้โห หัว เสือนะครับ เป็นมีดนะครับมีดป่าที่แกเก็บไว้นะครับ อันนี้เป็นพวงหรีดนะครับที่ ทุกพระองค์มอบให้อาจารย์ถวัลย์ตอน ไม่อยู่แล้วนะครับ นี่ก็เวลาหกโมงครึ่งนะครับวันนี้ก็ มีกิจกรรมนะครับที่เราต้องไปขับรถเล่นกับแก๊งโซเกรนะครับแก๊งซุปเปอร์คาร์นะครับวันนี้ก็ต้องบินไปน่านนะครับเรามาดูกันครับว่าวันนี้เราจะเจอกับอะไรแล้วก็ จะเก็บภาพสวยๆนะครับบรรยากาศดีๆนะฮะแล้วกิจกรรมที่งดงามนะครับมาฝากกับทีมนะครับติดตามชมครับ
Two hours later.
ถึงน่านแล้วนะครับ สูงมากโค้งเยอะมากเหมือนกัน ดูฮะโค้งแต่ละโค้งกว่าจะพิชิตมาได้ โอ้โห สุดยอดจริง สองพันสองนะครับ สองพันสองโอเค แดกน้ำมันชิบหาย ที่ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปพะเยานะครับ จะบอกว่าทางโหดมากนะครับโค้ง เป็นร้อยๆโค้งเลยนะฮะ จริงๆก็ขับสักชั่วโมงหนึ่งก็สนุกนะฮะพอมันจะสักสองสามชั่วโมง เหมือนจะล้าเลย ใครบอกว่าขับซุปเปอร์คาร์แล้วสบายอันนี้ เอ่อต้องขอบอกนะครับไม่จริงนะครับอันนี้ก็รู้สึกว่า เริ่มเหนื่อยแล้วก็เริ่ม เอ่อท้อๆก็สู้ต่อไปครับกิจกรรมของเราเติมน้ำมันหน่อยครับเติมมาถังแรก สองพันห้าร้อย นะครับนี่ถังที่สองแล้ว สองพันห้าร้อย ยังไม่ได้ข้ามจังหวัดเลย โดนไป ห้าพัน แล้วคันนี้ ลุยครับไปต่อครับอีกหลายร้อยกิโล วันนี้นะครับผมก็มาเที่ยวเชียงรายนะครับแล้วก็ มีโอกาสมาบ้านดำนะครับก็อยากให้ เอฟ ซี ดู ห้องทำงานห้องนอนอาจารย์ถวัลย์ ดัชนีนะครับก็เป็นศิลปินที่ ที่สุดของเมืองไทยนะครับผมก็เอามาฝากกันนะครับเป็นคลิปสั้นๆนะฮะว่าแกอยู่ยังไงทำงานยังไงนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับ อันนี้คือตำนานของ artist ศิลปะศิลปินเมืองไทย เริ่มจากห้องน้ำก่อนนะครับ นี่ห้องน้ำอาจารย์ถวัลย์นะครับ ขอส่องกระจกหน่อยนะครับ นี่ อันนี้เป็นพวงหรีดนะครับ ที่ ทุกพระองค์มอบให้อาจารย์ถวัลย์ตอน ไม่อยู่แล้วนะครับ ทุกพระองค์เลยนะ เตียงเยอะมากครับที่นี่ อันนี้ก็ เป็นมีดนะครับ มีดป่าที่แกเก็บไว้นะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นเตียงนอน หัว เสือนะครับ นี่ก็อันนี้สิงโตนะครับ อันนี้เป็นแบบว่าลงทะเบียนแล้วนะครับ ถูกกฎหมายนะฮะ อันนี้เป็นศิลปะที่ ยังคงไว้อยู่ นะฮะ นี่กีตาร์ที่แกเล่นใช่ไหมครับ
ครับผม
อ๋อ อันนี้ก็เป็นตัวขึงไว้สเก็ตงานนะครับ ที่อาจารย์ อยากจะมีไอเดียแล้วก็ทำงานก็เป็นที่สเก็ตงานนะครับ เอาละครับ นี่ก็เป็นการพาทัวร์บ้าน อาจารย์ถวัลย์นะครับ ห้องนอนและห้องทำงานนะครับ ก็ฝาก เอฟ ซี ไปดูติดตามนะครับ อันนี้ ปกติคนปกติไม่ค่อยได้ดูนะครับ ก็อยากจะให้ทุกท่านได้รับชมครับเชิญครับ